สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel เมื่อนี้ป้าดีพาออกมาเบิง สวนผสมผสาน สวนพอเพียงของเราค่ะ มาเก็บละค่ะประมาณมาเบิง <laughs> พามาเก็บมะเขือ นี่ค่ะ เต็มถังค่ะ เต็มถัง ค่ะ วันนี้จะได้อะไรบ้าง มาดูด้วยกันค่ะ มาเดินชมด้วยกันค่ะ ไข่เต่าอยู่ข้างล่างนี่ค่ะ เต็มถังจะเต็มถัง นี่พริกพริกยังไม่ได้เก็บ ที่กำลังเป็นดอกยังไม่ได้เก็บ มะเขือเก็บแล้ว ถังนึง กล้วย กล้วยน้ำว้า แล้วก็ มะเขือเครือ นี่มะเขือเครือตำมะขุงลูกใหญ่ๆลูกนี้อร่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วก็ มะเขือ แล้วก็หน่อไม้แล้วก็มะละกอ มะละกอเหิม ต้นกล้วย เอ๋คุณม่อมเขาซีนแย่งซีนได้เนาะ แย่งซีนก็ดีค้างได้ ม่อม ม่อมบ๊ายบาย เฮ็ดจริงงงได้งงเลย กลับแล้วได้เต็มรถแล้วเต็มเต็ม กลับบ้านแล้วเต็มรถ มีอะไรบ้างกล้วย มะเขือเครือมะขุงหน่อไม้มะเขือไอ้ม่อม <laughs> การส่งเสียง มะเขือจ้า มะเขือสดสดใหม่ๆเก็บมาใหม่ๆหน่วยอ้วนๆนี่อ่ะเนี่ย หน่วยอ้วนๆอ่อนๆมะเขือไปแกงไว้ซุป นี่มะเขือกินกับน้ำพริกก็มี อันนี้มะเขือเทศใช้ตำมะฮุ่งมะเขือเขือเนาะ มะเขือเขือพันเทศ ใส่ตำมะขุงหน่วยใหญ่ๆก็มีหน่วยน้อยๆก็มี อันนี้ก็มีหน่อไม้น้ำเด้อผู้ใดจะไปต้มไปแกง นี่เด้อจ้า ค่ะ ขอบคุณมากๆทุกกำลังใจ ทุกๆการรับชมทุกๆการติดตามค่ะ พอดีก็เก็บมาจากสวนค่ะ เก็บมากินเก็บมาแบ่งพี่แบ่งน้อง เหลือก็ขายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ พอดีขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ